สายฝนโปรยปรายลงมาท่ามกลางความมืดของค่ำคืนเม็ดฝนกระทบพื้นถนนที่เปียกชุ่มจนเกิดเสียงแผ่วเบา แต่ในความเย็นชืดนั้นกลับแฝงไว้ด้วยความโดดเดี่ยว และความเศร้าที่แทรกซึมไปทั่วบรรยากาศหน้าตึกใหญ่กลางเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟสว่างไสวและผู้คนที่เร่งรีบกลับบ้านมีเพียงเด็กสองคนที่นั่งซุกตัวอยู่ในกล่องกระดาษเก่าข้างทางเด็กหญิงตัวเล็กผมยาวที่เปียกชุ่มและเด็กชายอายุน้อยกว่าที่กอดเข่าด้วยความหนาวพวกเขาไม่กล้าสบตาผู้คนที่เดินผ่านไปมา เพราะสายตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความเมินเฉยและรีบเร่งราวกับว่าไม่มีใครสังเกตเห็นว่ามีสองชีวิตเล็กๆที่กำลังสั่นไหวอยู่ท่ามกลางสายฝนที่ไม่ยอมหยุดตกเสียงฟ้าร้องดังขึ้นเบาๆก่อนที่สายฟ้าจะส่องแสงสว่างว่าผ่านท้องฟ้ามืดเด็กชายสะดุ้งเล็กน้อยแล้วหันไปกอดพี่สาวแน่นน้ำฝนที่ไหลตามเส้นผมของเธอหยดลงบนไหล่น้องอย่างเงียบๆแววตาของเธอ มีทั้งความกลัวความเหนื่อยล้า และความพยายามที่จะไม่ร้องไห้เพราะเธอรู้ดีว่าเธอคือที่พึ่งเดียวของน้องในโลกใบนี้กล่องกระดาษที่พวกเขาใช้เป็นที่หลบฝนเริ่มอ่อนตัวลงจากความเปียกเด็กหญิงใช้มือคอยยันไม่ให้มันพังเธอเคยเชื่อว่าแค่ฝนหยุดทุกอย่างจะดีขึ้นแต่คืนนี้ฝนดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดในขณะนั้นชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเข้มเดินผ่านมาพร้อมร่มสีดำเขาดูเหมือนจะรีบไปยังรถหรูที่จอดอยู่ข้างถนนแต่จู่ๆเขาก็ชะงักเมื่อสายตาเห็นภาพของเด็กสองคนในกล่องกระดาษเขาหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาตื่นกลัวส่วนเด็กชายรีบหลบสายตา และขยับตัวเข้าไปใกล้พี่สาวชายคนนั้นค่อยๆก้มลงในระดับสายตาของพวกเขาเขาไม่พูดอะไรในตอนแรกเพียง แต่ยื่นร่มให้คลุมเหนือกล่องกระดาษนั้นฝนยังคงตก แต่หยดน้ำที่เคยร่วงกระทบหัวเด็กทั้งสองกลับถูกกันออกไปด้วยร่มคันนั้นเสียงฝนที่เคยดังกลบทุกอย่างกลับเงียบลงในหัวใจของชายผู้นั้นเขามองเด็กทั้งสองด้วยความสงสารที่ปนกับความรู้สึกบางอย่างในใจความเย็นของฝนที่สัมผัสใบหน้า ไม่ได้ทำให้เขาหนาวเท่ากับภาพตรงหน้าเด็กหญิงพูดเสียงสั่น เราจะไม่รบกวนข้าแค่ขออยู่นี่จนฝนหยุดน้ำเสียงนั้นสั่นสะท้านแต่เต็มไปด้วยความสุภาพราวกับเธอกลัวว่า จะถูกไล่เขาไม่ตอบเพียงแต่มองดวงตาที่เปียกชื้นของเธอที่สะท้อนแสงไฟจากถนนราวกับว่าในความมืดนั้นยังมีประกายของความเข้มแข็งซ่อนอยู่เวลาผ่านไปไม่กี่นาทีรถหรูของชายคนนั้นยังคงจอดอยู่แต่เขากลับไม่สนใจมันอีกเขาถอดเสื้อสูทออกแล้วคลุมลงบนกล่องกระดาษอย่างเบามือเด็กชายเงยหน้าขึ้นมองด้วยความงุนงงก่อนที่เขาจะพูดเบาๆว่าพวกหนูอยู่ที่นี่มานานหรือยัง เด็กหญิงนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วตอบตั้งแต่เมื่อวานข้าเราไม่มีที่ไปคำตอบนั้นสั้นแต่กลับเหมือนคมมีดที่เฉือนใจชายผู้นั้นเขาเงียบไปนานก่อนจะพยักหน้าเบาๆแล้วพูดเพียงว่า ไปกับลุงนะที่นั่นอุ่นกว่า เด็กหญิงลังเลดวงตาเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มอบอุ่นในแววตาของชายคนนั้นเธอก็พยักหน้าช้าๆท่ามกลางสายฝนที่ยังตกไม่หยุดชายคนหนึ่งเดินถือร่มพาเด็กสองคนที่เปียกชุ่มเดินฝ่าความมืดไปข้างหน้าแสงไฟจากถนนสะท้อนเงาทั้งสามคนบนพื้นน้ำเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเงียบแต่ทรงพลังความหนาวเย็นของค่ำคืนนั้นค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นบางอย่างในหัวใจของทุกคน และแม้ว่าฝนจะยังไม่หยุดตก แต่สำหรับเด็กทั้งสองมันคือคืนแรกในชีวิตที่พวกเขาเริ่มรู้สึกว่า โลกนี้อาจยังมีที่ให้พวกเขายืนอยู่ได้อีกครั้ง เสียงฝนกระหน่ำลงมาบนถนนที่เงียบสงัดกลางเมืองยามค่ำคืนแสงไฟจากเสาไฟข้างทางสะท้อนบนพื้นเปียก แฉะ เป็นประกายระยิบระยับชายหนุ่มในชุดสูทสีดำเดินอย่างเร่งรีบหลังจากเพิ่งออกจากห้องประชุมสำคัญของบริษัทเขาถือร่มสีดำไว้ในมือ แต่ก็ยังมีละอองฝนซัดเข้ามาโดนใบหน้าเขาไม่ได้ใส่ใจนักจนกระทั่งสายตาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ข้างถนนตรงหน้าตึกหรูแห่งหนึ่งเขาหยุดก้าวเท้าในทันที ที่มุมตึกใต้แสงไฟสลัวมีลังกระดาษขนาดใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่บนทางเท้ามันดูเปียก และบิดเบี้ยวจากน้ำฝนที่สาดเข้ามา ตอนแรกเขาคิดว่าคงเป็นเพียงขยะที่ถูกทิ้งไว้ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบาออกมาจากในนั้นเสียงสะอื้น เสียงไอเบาๆที่แทบกลืนไปกับเสียงฝนชายหนุ่มขมวดคิ้วก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ด้วยความระมัดระวัง เมื่อเขาก้มลงและมองลอดเข้าไปในกล่องความตกใจแล่นเข้ามาในทันทีเด็กหญิงคนหนึ่งอายุราว10 ขวบนั่งกอดเข่าด้วยร่างเปียกโชกดวงตากลมโตของเธอ เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และข้างๆกันนั้นคือเด็กชายตัวเล็กอายุไม่เกิน6 ขวบที่ซบอยู่บนตักของพี่สาวเสื้อผ้าของทั้งคู่เปียกน้ำจนแนบไปกับผิวผมของเด็กชายยุ่ง และชื้นจนดูหนาวสั่นมือเล็กๆของเขากำลังจับกล่องไว้แน่นราวกับมันคือกำแพงสุดท้ายที่ปกป้องพวกเขาจากโลกภายนอก ชายหนุ่มนิ่งไปครู่หนึ่งรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในใจอย่างประหลาดเขาถามเบาๆ พวกหนูอยู่ที่นี่มานานหรือยัง เด็กหญิงไม่ตอบในทันทีเธอเพียงก้มหน้าลงแล้วพูดเสียงเบาแทบจะไม่ได้ยินว่า ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เราไม่มีที่ไปคำพูดนั้นสั้นแต่สะเทือนใจจนชายหนุ่มต้องกลืนน้ำลายเขาก้มลงให้ระดับสายตาเท่ากับเด็กทั้งสองพยายามยิ้มบางๆ เพื่อไม่ให้พวกเขารู้สึกกลัว ลุงจะไม่ทำอะไรหนูนะแค่เห็นว่าฝนตกแรงกลัวจะไม่สบาย เด็กชายค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาเล็กๆ เต็มไปด้วยความหวังปนระแวงเขาถามกลับด้วยเสียงสั่น คุณจะไล่เราไหมครับ คำถามนั้นแทงทะลุหัวใจของชายหนุ่มเขาส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดอย่างจริงใจไม่ ลุงจะช่วยหนูเอง เขาค่อยๆยื่นร่มที่ถืออยู่ให้คลุมเหนือกล่องเด็กหญิงมองร่มคันนั้นอย่างลังเลก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือมาจับปลายด้ามไว้น้ำฝนที่เคยสาดเข้ามาในกล่องเริ่มหยุดเด็กชายยกมือขึ้นแตะหยดน้ำที่ยังค้างอยู่บนแก้มแล้วเงยหน้ามองชายคนนั้นอย่างไม่เชื่อสายตา ภาพนั้นทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเวลาได้หยุดลงเขาไม่เคยคิดว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ และความมั่งคั่งของตัวเองจะมาพบเจอกับความจริงที่แตกต่างขนาดนี้แค่เพียงไม่กี่ก้าวจากตึกหรูที่เขาใช้ทำงานก็มีเด็กสองคนต้องนั่งหนาวอยู่ในกล่องกระดาษเก่าที่เปียกฝนเขาเริ่มคิดถึงคำว่าความยุติธรรม และมนุษยธรรม ที่เคยได้ยินในห้องประชุมแต่กลับไม่เคยได้สัมผัสมันจริงๆจนถึงตอนนี้ ชายหนุ่มถอดเสื้อสูทออกแล้วคลุมลงบนกล่องกระดาษก่อนจะพูดเสียงหนักแน่นขึ้นเล็กน้อยว่า ไปกับลุงนะหนูจะไม่ต้องอยู่ตรงนี้อีก เด็กหญิงมองหน้าน้องชายแล้วสบตากันราวกับกำลังถามว่าควรเชื่อใจได้ไหมเด็กชายพยักหน้าเบาๆเธอ จึงพยักหน้าตอบกลับชายคนนั้นน้ำฝนยังคงตกต่อไปแต่บรรยากาศรอบตัวกลับอุ่นขึ้นอย่างประหลาดเขายื่นมือออกไปเด็กหญิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวางมือลงบนมือของเขาและในคืนนั้นเองภายใต้แสงไฟสลัวและเสียงฝนที่ยังไม่หยุดตกชายหนุ่มในชุดสูทสีดำเดินถือร่มพาเด็กสองคนที่เปียกชุ่มออกจากมุมมืดแห่งเมืองเสียงฝนยังคงตกกระทบพื้นอย่างต่อเนื่อง แต่สำหรับเด็กทั้งสองมันไม่ใช่เสียงแห่งความหนาวอีกต่อไปมันคือเสียงของการเริ่มต้นใหม่เสียงของโอกาสที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะมีวันได้เจอในชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฝนยังคงตกหนักไม่หยุดราวกับท้องฟ้าไม่ยอมให้อะไรในค่ำคืนนี้ได้สงบลงเสียงฝนกระทบหลังคารถหรูของชายเศรษฐีหนุ่มดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอเขานั่งอยู่เบาะหน้า โดยมีเด็กสองคนตัวเปียกชุ่มนั่งเงียบอยู่เบาะหลังเด็กหญิงก้มหน้ามองมือตัวเองที่เย็นเฉียบส่วนเด็กชายซบอยู่บนตักพี่อย่างเหนื่อยล้า ทั้งคู่ไม่กล้าพูดอะไรรู้เพียงว่ากำลังนั่งอยู่ในรถที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตของพวกเขาความแตกต่างระหว่างโลกภายนอกกับภายในรถมันช่างชัดเจน ข้างนอกคือฝนหนาวและความมืดมิดข้างในคือความเงียบที่อบอวลด้วยไออุ่นจากเครื่องทำความร้อนชายเศรษฐีมองผ่านกระจกมองหลังเห็นภาพเด็กทั้งสองสะท้อนอยู่ในเงาเขานิ่งไปนานความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจยากจะอธิบายเขาไม่เคยคิดว่าการหยุดเพียงไม่กี่ก้าวระหว่างทางกลับบ้านจะเปลี่ยนอะไรในชีวิตได้ขนาดนี้เด็กหญิงค่อยๆเงยหน้าขึ้นสบตาเขาแววตานั้นมีทั้งความกลัวความสงสัย และความหวังที่เธอพยายามเก็บไว้ไม่ให้หลุดออกมาเธอถามเสียงเบาเราจะไปไหนคะ เขายิ้มจางๆแล้วตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกลับบ้านของลุงที่นั่นอุ่นกว่าและมีอาหารดีๆรออยู่เมื่อรถเลี้ยวเข้าไปในรั้วคฤหาสน์ขนาดใหญ่ไฟที่ประตูอัตโนมัติเปิดขึ้นสว่างจ้ารปภ.รีบก้มศีรษะทักทายแต่ชายหนุ่มเพียงพยักหน้าสั้นๆแล้วขับรถตรงไปที่หน้าบ้านเสียงฝนเริ่มเบาลงเมื่อพวกเขาจอดรถใต้กันสาดเด็กชายตาโตจ้องมองบ้านหลังใหญ่ ตรงหน้าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง และไม่กล้าเชื่อว่าตัวเองกำลังจะได้ก้าวเข้าไปในที่แบบนั้นเด็กหญิงจับมือน้องไว้แน่นเธอยังไม่ไว้ใจแม้จะรู้สึกถึงความอบอุ่นจากชายคนนี้ แต่โลกของเธอก็สอนให้ระวังเสมอ ชายหนุ่มหันมาพูดเบาๆไม่ต้องกลัวนะหนูปลอดภัยแล้วเขาเปิดประตูรถออกเดินอ้อมไปฝั่งหลังแล้วยื่นมือให้เด็กหญิงลังเลเพียงชั่วครู่ก่อนจะจับมือนั้นไว้เขารู้สึกได้ถึงความเย็นของฝ่ามือเล็กๆที่สั่นสะท้านก่อนจะพาเธอ และน้องชายเข้าไปในบ้านกลิ่นหอมของชาอุ่น และขนมปังสดใหม่ลอยอบอวลไปทั่วโถงเด็กทั้งสองยืนนิ่งไม่กล้าขยับเหมือนกลัวว่าถ้าทำพลาดเพียงนิดทุกอย่างตรงหน้าจะหายไป แม่บ้านสูงวัยรีบเดินออกมาด้วยสีหน้าตกใจเมื่อเห็นเด็กสองคนในสภาพเปียกปอนชายหนุ่มเอ่ยขึ้นทันที เตรียมผ้าขนหนูและเสื้อผ้าให้พวกเขาด้วยแล้วช่วยทำซุปอุ่นๆสักหน่อยนะครับเสียงของเขานุ่มนวล แต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาดแม่บ้านพยักหน้ารับแล้วรีบไปจัดการเด็กหญิงมองตามอย่างไม่เข้าใจก่อนจะหันมาหาชายคนนั้นแล้วพูดเสียงเบา ทำไมคุณถึงช่วยเราเขายิ้มจางๆแล้วตอบด้วยแววตาเศร้า เพราะลุงเคยเป็นเด็กที่ไม่มีใครช่วย เหมือนหนูในตอนนี้คำตอบนั้นทำให้บรรยากาศเงียบงันเด็กหญิงมองเขาอย่างไม่รู้จะพูดอะไรต่อน้ำตาเริ่มคลอเบ้า โดยไม่รู้ตัวเธอพยักหน้าเบาๆแล้วปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาพร้อมกับรอยยิ้มแรกในรอบหลายวันเด็กชายที่เห็นพี่ร้องไห้ก็ยื่นมือเล็กๆมาเช็ดแก้มให้เธอก่อนที่ชายหนุ่มจะพูดขึ้นเบาๆ ตั้งแต่นี้ไปหนูจะไม่ต้องหลบฝนอีกแล้วคืนนั้นเด็กทั้งสองได้กินอาหารร้อนเป็นมื้อแรกในรอบหลายวันได้ห่มผ้าหนาๆและนอนในเตียงนุ่มๆที่อบอุ่นจนแทบไม่อยากเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงฝนข้างนอกยังตกอยู่แต่เสียงนั้นกลับไม่เยือกเย็นอีกต่อไปมันกลายเป็นเสียงกล่อมที่พาให้พวกเขาหลับไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังส่วนชายเศรษฐีเองเขายืนนิ่งมองผ่านหน้าต่างเห็นแสงไฟอุ่นๆจากห้องเด็กที่เพิ่งเปิดขึ้นในบ้านของเขา และเขารู้ในทันทีว่าชีวิตที่เคยว่างเปล่าของตนได้พบสิ่งที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดแล้ว มันคือการได้ให้จากหัวใจที่แท้จริง รุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากฝนตกหนักตลอดคืนแสงแดดแรกของวันค่อยๆส่องลอดผ่านม่านโปร่งในห้องนอนกว้างเด็กหญิงลืมตาขึ้นอย่างช้าๆความรู้สึกอบอุ่นของเตียงนุ่ม และกลิ่นหอมของผ้าสะอาดทำให้เธอแทบไม่เชื่อว่านี่คือความจริง เด็กชายยังคงนอนกอดตุ๊กตาหมีที่แม่บ้านให้ไว้เมื่อคืนข้างเตียงมีถ้วยซุปวางอยู่ เย็นลงแล้วแต่ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆของไก่และสมุนไพรลอยขึ้นมาเธอมองไปรอบๆห้องกว้างที่ตกแต่งอย่างหรูหราภาพนี้แตกต่างจากคืนที่พวกเขานั่งหลบฝนในกล่องกระดาษราวกับอยู่คนละโลกเมื่อเธอลงจากเตียงและเดินออกไปข้างนอกเธอเห็นชายเศรษฐีคนนั้นนั่งอยู่ตรงโต๊ะอาหารใหญ่เขายกกาแฟขึ้นจิบอย่างสงบดวงตาเขามีแววอ่อนโยนแต่ก็เต็มไปด้วยความคิดบางอย่างที่เธออ่านไม่ออกเขาเงยหน้ามาเห็นเธอพอดีก่อนจะยิ้มบางๆแล้วพูดว่าตื่นแล้วเหรอหนูหลับสบายไหม เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆก่อนจะพูดอย่างเกรงใจค่ะขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้เขายิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรเลยหนูไม่ต้องเกรงใจลุงอยากให้ที่นี่เป็นเหมือนบ้านของหนูระหว่างที่พูดคุยกันเขาเริ่มถามเบาๆว่าแล้วพ่อแม่ของหนูอยู่ที่ไหนล่ะลูก คำถามนั้นทำให้เด็กหญิงชะงักไปทันทีเธอก้มหน้าลงดวงตาเริ่มสั่นไหวก่อนจะตอบเสียงเบาเราไม่มีพ่อแม่ค่ะแม่จากไปตอนหนูยังเล็กส่วนพ่อหนูไม่เคยเจอเลยน้ำเสียงของเธอสั่นเครือจนชายเศรษฐีรู้สึกเจ็บแปลบในใจเขาไม่อยากซักต่อแต่ในแววตาของเด็กหญิงกลับมีบางอย่าง ความลับความสับสนหรือบางทีอาจเป็นความกลัวที่เธอพยายามซ่อนเอาไว้ตลอดทั้งวันเขาให้แม่บ้านดูแลเด็กทั้งสองอย่างดีเตรียมอาหารอุ่นๆเสื้อผ้าใหม่ และของเล่นให้เด็กชายแต่สิ่งที่เขาสังเกตเห็นคือทุกครั้งที่มีคนถามถึงบ้าน หรือพ่อแม่เด็กหญิงจะเปลี่ยนสีหน้าไปทันทีเธอมักจะหลบตาและจับมือน้องแน่นขึ้นราวกับกลัวอะไรบางอย่างเขาเริ่มรู้สึกว่ามีเรื่องบางอย่างไม่ชอบมาพากล คืนนั้นหลังจากเด็กทั้งสองเข้านอนชายเศรษฐี เดินไปที่ห้องทำงานเขาเปิดแฟ้มเอกสารที่เพิ่งให้คนขับรถไปหาข้อมูลมาเกี่ยวกับพื้นที่ที่เจอเด็กทั้งสองภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นว่าเด็กทั้งสองไม่ได้เดินเร่ร่อนเหมือนเด็กจรจัดทั่วไปพวกเขาดูเหมือนหนีออกมาจากที่ใดที่หนึ่งก่อนฝนจะเริ่มตกหนัก และภาพถัดมาคือชายร่างใหญ่คนหนึ่งที่กำลังตามหาอะไรบางอย่างในละแวกนั้นอย่างลนลานเขาใส่เสื้อคลุมสีดำใบหน้าดูเคร่งเครียดและเต็มไปด้วยความโกรธชายเศรษฐีขมวดคิ้วทันทีความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้นเขาเปิดภาพต่อไปจนเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ชื่อของเด็กหญิงในทะเบียนช่วยเหลือของสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่งปรากฏขึ้นในเอกสาร และมีบันทึกเล็กๆแนบไว้ว่าอยู่ในโครงการคุ้มครองพยานเขานิ่งงันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองแสงไฟนวลๆจากห้องเด็กที่อยู่บนชั้นสองเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทำไมในแววตาของเด็กหญิงคนนั้นถึงมีทั้งความกลัวและความระวัง เธอไม่ได้เป็นเพียงเด็กจรจัดแต่กำลังหนีจากใครบางคน ที่อาจอันตรายมากกว่าที่เขาคิดรุ่งเช้าเขาเรียกเด็กหญิงมานั่งคุยด้วยที่สวนหลังบ้านเสียงนกร้องแผ่วๆแทนที่เสียงฝนเมื่อคืนหนู เขาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลุงจะไม่บังคับแต่ลุงอยากรู้ว่าหนูกำลังหนีใครอยู่เด็กหญิงนิ่งเงียบไปนานก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเขาไม่ใช่พ่อของเราเขาพาเรามาจากบ้านหลังเดิมบอกว่า จะดูแลแต่สุดท้ายก็ใช้ให้เราไปขอทานหนูไม่อยากให้น้องต้องอยู่แบบนั้นอีกเลยพาน้องหนีออกมาคำพูดนั้นทำให้ชายเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเขามองเด็กหญิงตรงหน้าอย่างสงสารปนโกรธกับสิ่งที่เธอต้องเผชิญมาเขาวางมือเบาๆบนไหล่เธอแล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หนูทำถูกแล้วหนูไม่ต้องหนีอีกต่อไปลุงจะปกป้องหนูเอง และจากวันนั้นเขาเริ่มค้นหาความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตของเด็กทั้งสอง ใครคือชายลึกลับคนนั้นเขามีสิทธิ์อะไรที่จะพรากเด็กมาและเหตุใดชื่อของเด็กหญิงถึงไปอยู่ในโครงการคุ้มครองพยานเรื่องราวที่เริ่มต้นจากการ ช่วยเหลือกลับกลายเป็นการเปิดเผยความจริง ที่อาจเกี่ยวพันกับอาชญากรรมร้ายแรงกว่าที่เขาเคยคิดไว้และในขณะที่ความจริงค่อยๆถูกเปิดเผยเขาก็เริ่มรู้ว่าชีวิตของเขาเองจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป คืนหนึ่งที่เงียบงันในคฤหาสน์หลังใหญ่เด็กชายสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายเสียงร้องไห้เบาๆดังลอดออกมาจากห้องของเขาเศรษฐี ซึ่งได้ยินจึงรีบเปิดประตูเข้าไปพบเด็กน้อยนั่งกอดเข่าที่มุมเตียงน้ำตาไหลอาบแก้มมือเล็กๆสั่นระริกเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่เป็นไรนะพ่ออยู่ตรงนี้เด็กเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความกลัวก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้ชายคนนั้นนิ่งไป ผมฝันเห็นแม่ถูกพาไปแล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยเสียงสะอื้นของเด็กสั่นสะเทือนหัวใจคนฟังเศรษฐีรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่ฝันแต่เป็นบาดแผลในอดีตที่ยังคงฝังลึกเขาค่อยๆนั่งลงข้างเด็กน้อยลูบศีรษะเบาๆเพื่อปลอบโยนภาพในอดีตเริ่มปรากฏในใจของเด็กคืนที่ฝนตกหนักเช่นเดียวกับวันนั้นเสียงทะเลาะของผู้ใหญ่ดังลั่นบ้านก่อนที่มือของชายแปลกหน้า จะคว้าแขนแม่ของเขาไปส่วนตัวเขาถูกผลักออกไปกลางถนนพร้อมลังกระดาษเก่าๆใบหนึ่งนั่นคือคืนที่เขาสูญเสียทุกอย่างทั้งบ้านทั้งแม่และความอบอุ่นเศรษฐีได้แต่กอดเด็กแน่นขึ้นดวงตาเริ่มพร่าเพราะน้ำตาที่กลั้นไว้ไม่อยู่เขาไม่รู้ว่าทำไมชะตาถึงนำเด็กคนนี้มาพบเขาแต่ยิ่งได้ฟังเขายิ่งรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเชื่อมโยงกับชีวิตของตัวเองความว่างเปล่าที่เขาเคยรู้สึกเมื่อสูญเสียภรรยา และลูกในอุบัติเหตุกลับเริ่มถูกเติมเต็มด้วยเสียงหัวใจของเด็กคนนี้ หลังจากคืนนั้นเด็กเริ่มเล่าเรื่องในอดีตมากขึ้นเขาเล่าถึงชีวิตบนถนนวันที่ต้องแอบหลบฝนในตรอกแคบๆวันที่ไม่มีอาหารกิน และต้องคอยระวังคนแปลกหน้าเศรษฐีฟังด้วยความเงียบแววตา เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดทั้งที่เขาไม่ใช่คนผิดในเรื่องนั้น แต่หัวใจกลับเจ็บราวกับต้องรับผิดชอบต่อชะตากรรมของเด็กคนนี้ เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าต่อจากนี้เขาจะไม่ปล่อยให้เด็กต้องร้องไห้อีก บาดแผลในอดีตอาจไม่มีวันลบเลือน แต่ในความเศร้ากลับมีประกายของความหวังปรากฏขึ้นเด็กเริ่มเรียนรู้ว่าความรักยังมีอยู่จริง ส่วนเศรษฐีเองก็เริ่มเข้าใจว่าการให้ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน แต่คือการมอบหัวใจให้กับใครสักคนอย่างแท้จริงใต้เงาฝนที่โปรยปรายในเช้าวันต่อมาทั้งสองยืนมองสายฝนด้วยกัน ไม่ใช่ด้วยความเศร้าอีกต่อไป แต่ด้วยความเข้าใจว่าความอบอุ่นที่แท้จริงบางครั้งก็เกิดขึ้นจากการเยียวยาบาดแผลของกันและกัน เย็นวันหนึ่งขณะที่สายฝนโปรยลงมาอีกครั้งเสียงเปาะแปะของหยดน้ำบนหน้าต่างคฤหาสน์ดังแผ่วเบาเด็กชายกำลังจัดของในห้องหนังสือของเศรษฐีอย่างเงียบๆแต่แล้วสายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับกล่องไม้เก่าที่วางอยู่มุมตู้ด้านบนมีฝุ่นจับหนาแน่นราวกับไม่เคยถูกเปิดมานานหลายปีด้วยความอยากรู้อยากเห็นเด็ก จึงค่อยๆเปิดฝากล่องออก และสิ่งที่เห็นข้างในคือซอง จดหมายสีเหลืองหม่นที่มีตราประทับจางๆเขียนชื่อผู้ส่งไว้ว่ามาลัย ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับแม่ของเขา มือเล็กๆของเด็กเริ่มสั่นเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆดึงจดหมายออกมาภายในจะหน้าถึงคุณอิด ซึ่งก็คือชื่อของเศรษฐีผู้ที่เขาอาศัยอยู่ด้วยตอนนี้เด็กอ่านทีละบรรทัดน้ำตาเริ่มเอ่อเมื่อเห็นข้อความในนั้น จดหมายถูกเขียนด้วยลายมือสั่นๆของแม่เล่าเรื่องความยากลำบากหลังจากวันที่เธอถูกบังคับให้ออกจากบ้านเธอเขียนถึงชายคนหนึ่งที่เธอรักแต่ต้องจากเพราะความเข้าใจผิด และแรงกดดันจากคนรอบข้าง และในตอนท้ายเธอได้พูดถึงลูกชายของเรา เด็กชะงักหัวใจเต้นแรงจนแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็นเขาอ่านซ้ำหลายครั้ง เพื่อให้แน่ใจแล้วหันไปมองรูปถ่ายเก่าบนโต๊ะหนังสือที่เศรษฐีเก็บไว้ภาพนั้นคือชายหนุ่มกับหญิงสาวยืนยิ้มอยู่ข้างกันในสวนดอกไม้ และหญิงคนนั้นคือแม่ของเขาแน่นอน เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังเศรษฐี เดินเข้ามาเห็นเด็ก ถือจดหมายอยู่ในมือสีหน้าของเขาเปลี่ยนทันที จากความสงบเป็นความตกใจปนเศร้าเด็กถามทั้งน้ำตาคุณลุง แม่ผมรู้จักคุณใช่ไหมครับ เศรษฐีเงียบไปนานก่อนจะพยักหน้าช้าๆดวงตาแดงก่ำเขานั่งลงตรงหน้าเด็ก เธอไม่ได้แค่รู้จัก แต่เธอคือคนที่ลุงรักที่สุดในชีวิต คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างเชื่อมโยงกันในทันทีเด็กชายร้องไห้ออกมาด้วยความสับสนทั้งดีใจทั้งเศร้าทั้งคิดถึงแม่ที่ไม่มีวันกลับมา ส่วนเศรษฐีก็มีน้ำตาไหลเงียบๆเขายื่นมือไปกอดเด็กแน่นแล้ว เอ่ยเสียงแผ่วว่า ลุงขอโทษที่ไม่เคยรู้ว่าลูกของเธอยังมีชีวิตอยู่ ที่ปล่อยให้หนูต้องอยู่ลำพังมาตลอด ฝนภายนอกตกหนักขึ้นแต่ภายในห้องกลับอบอุ่นราวกับเวลาหยุดนิ่งจดหมายฉบับนั้นไม่เพียงเปิดเผยความจริงของอดีต แต่ยังเชื่อมดวงใจสองดวงที่แตกสลายให้กลับมาพบกันอีกครั้งเด็กชายมองเศรษฐี ด้วยน้ำตาแห่งความเข้าใจเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ในขณะนั้นเขารู้เพียงว่าเขาไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วและคนที่อยู่ตรงหน้าเขาคือพ่อที่เขาเฝ้าตามหามาทั้งชีวิตตั้งแต่วันที่จดหมายฉบับนั้นถูกเปิดเผยชีวิตของเศรษฐีก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน และความโดดเดี่ยวแม้จะมีทรัพย์สินมากมายแต่หัวใจกลับว่างเปล่าราวกับบ้านที่ไม่มีใครอาศัยทุกเช้าเขามักตื่นขึ้นมา โดยไม่รู้ว่าตัวเองทำไปเพื่ออะไรทุกคืนเขามองออกไปยังสายฝน และตั้งคำถามว่าความสุขแท้จริงอยู่ที่ไหนแต่เมื่อได้รู้ว่าเด็กชายที่เขาช่วยไว้นั้นแท้จริงคือ ลูกของคนที่เขารักที่สุดในชีวิตทุกอย่างในหัวใจเขาก็เริ่มสั่นสะเทือนความรู้สึกผิดความเสียใจและความรักที่ถูกเก็บซ่อนไว้นานหลายปีหลั่งไหลเข้ามาพร้อมกันภาพความหลังย้อนกลับมา วันที่เขากับมาลัยต้องแยกจากกันเพราะความเข้าใจผิดและแรงกดดันจากครอบครัวเขาไม่เคยรู้เลยว่าเธอตั้งครรภ์ไม่เคยรู้ว่าเขามีลูกชายที่เติบโตขึ้นมาอย่างยากลำบากในโลกที่โหดร้ายความจริงนั้นเหมือนคมมีดบาดลึกลงในใจ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นประกายแสงที่ทำให้หัวใจที่ตายด้านกลับมามีชีวิตอีกครั้งตั้งแต่นั้นมาเศรษฐีเริ่มมองเด็กชายด้วยสายตาใหม่ไม่ใช่แค่ความสงสารหรือความเมตตาอีกต่อไปแต่คือความรักอันแท้จริงของพ่อที่มีต่อลูกเขาเริ่มทำสิ่งเล็กๆที่ไม่เคยทำมานานเช่นตักข้าวให้เด็กก่อนทุกมื้อพาไปเดินเล่นในสวนที่เคยปล่อยทิ้งร้าง และนั่งฟังเด็กเล่าเรื่องราวในแต่ละวันอย่างตั้งใจเขาเริ่มหัวเราะอีกครั้งเริ่มยิ้มโดยไม่ต้องฝืนและเริ่มรู้สึกถึงความหมายของคำว่าบ้านคืนหนึ่งขณะทั้งคู่กำลังนั่งมองฝนที่ตกพรำอยู่นอกหน้าต่างเศรษฐี พูดขึ้นเบาๆรู้ไหมลุงเคยเกลียดฝนเพราะมันทำให้คิดถึงวันที่ต้องเสียคนสำคัญไปแต่ตอนนี้ลุงเริ่มรักฝนแล้วเพราะมันทำให้เราได้เจอกัน เด็กชายเงยหน้าขึ้นยิ้มเล็กๆก่อนจะพิงไหล่เขาอย่างไว้ใจ ในใจของเศรษฐีมีบางสิ่งเปลี่ยนไปอย่างถาวรเขาไม่ใช่คนที่วัดค่าของชีวิตด้วยเงินทองอีกต่อไปแต่กลับมองเห็นความหมายของความผูกพันที่แท้จริงเขาเริ่มเข้าใจว่าความร่ำรวย ที่แท้จริงไม่ใช่การมีทรัพย์สินมากมายแต่คือการมีคนให้รักและมีใครบางคนที่รักเรากลับอย่างบริสุทธิ์ใจ คืนที่ฝนหยุดตกเขามองท้องฟ้าที่ค่อยๆเปิดออกเห็นแสงดาวระยิบระยับ และรู้สึกถึงคำตอบที่เฝ้าหามาทั้งชีวิต ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่สะสมไว้ภายนอกแต่อยู่ที่การได้แบ่งปันความรักจากหัวใจที่แท้จริงเขายิ้มทั้งน้ำตาเพราะในที่สุดความโดดเดี่ยวที่เคยครอบงำมานานได้ละลายหายไปเหลือเพียงความอบอุ่นของคำว่าพ่อ และลูกที่จะอยู่กับเขาตลอดไป เช้าวันหนึ่งหลังฝนซาแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านกระจกของคฤหาสน์เศรษฐี นั่งเงียบอยู่ในห้องทำงานมองออกไปยังสวนที่เปียกชื้นจากฝนเมื่อคืนเขาถือจดหมายฉบับเดิมในมือพลางนึกถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาราวกับภาพยนตร์ชีวิตที่ฉายซ้ำจากวันที่เขาพบเด็กในลังกระดาษจนถึงวันที่รู้ความจริงว่าเด็กคนนั้นคือเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองความทรงจำทั้งดีและร้ายถาโถมเข้ามาไม่หยุด และในความเงียบนั้นเขารู้ว่าถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ในโลกของธุรกิจที่เต็มไปด้วยความเย็นชาคำว่าความสำเร็จสำหรับเขาเคยหมายถึงตัวเลขในบัญชีและชื่อเสียงในวงสังคม แต่วันนี้ความหมายของคำว่าสำเร็จ ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อมองเห็นใบหน้าของเด็กชายที่กำลังหัวเราะอยู่ในสวนด้านนอก เขารู้ทันทีว่าไม่มีสิ่งใดมีค่าเท่าความสุขของหัวใจที่ได้อยู่รวมกับคนที่รัก เศรษฐีตัดสินใจถอนตัวจากธุรกิจขนาดใหญ่ที่เขาใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างมาเขาขายหุ้นทั้งหมด และมอบส่วนหนึ่งของทรัพย์สินให้กับมูลนิธิช่วยเหลือเด็กยากไร้ เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงข่าวการตัดสินใจของเขาทำให้หลายคนตกใจ เพราะไม่มีใครคิดว่า ชายผู้ไม่เคยยอมแพ้ให้กับอะไร จะยอมละทิ้งอาณาจักรที่เขาสร้างมาด้วยมือ แต่สำหรับเขานี่ไม่ใช่การเสียสละ มันคือการกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง หลังจากนั้นเขาพาเด็กชายไปใช้ชีวิตที่บ้านหลังเล็กในชนบทบ้านที่รายล้อมด้วยทุ่งดอกไม้ และกลิ่นดินหลังฝนตกทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มของลูกทุกค่ำเขาได้ยินเสียงหัวเราะ ที่เติมเต็มหัวใจว่างเปล่า ที่เคยเงียบงันมานานเขาสอนเด็กให้รู้จักคุณค่าของความซื่อสัตย์ความเมตตา และการแบ่งปันส่วนเด็กเองก็สอนเขาให้รู้จักความสุขเรียบง่าย ที่เงินทองไม่อาจซื้อได้ คืนหนึ่งขณะนั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเศรษฐีเอ่ยกับลูกชายว่า ลูกรู้ไหมเมื่อก่อนพ่อคิดว่าการมีทุกอย่างคือการชนะ แต่ตอนนี้พ่อเข้าใจแล้วว่าการได้รัก และได้ให้นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริงของชีวิต เด็กชายเงยหน้ามองเขายิ้มกว้างก่อนจะพูดเสียงเบา งั้นเราชนะด้วยกันแล้วใช่ไหมครับพ่อ เขาหัวเราะเบาๆพลางโอบลูกแน่นน้ำตา ด้วยความสุขที่ไม่อาจอธิบายได้ชีวิตที่เคยหมุนอยู่ในวังวนของผลประโยชน์ และความโดดเดี่ยวบัดนี้กลับกลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น และความหมายที่แท้จริง การตัดสินใจครั้งนั้นไม่ได้เปลี่ยนแค่เส้นทางชีวิตของเศรษฐี แต่ยังเปลี่ยนหัวใจของเขาไปตลอดกาล จากชายผู้โดดเดี่ยวกลายเป็นพ่อผู้เข้าใจความรักจากคนที่เคยตามหาความสุขในสิ่งที่ไกลตัวกลับได้พบว่าความสุขแท้จริง อยู่ในอ้อมแขนของลูกชายที่เขาเกือบพลาดไปตลอดชีวิต เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากวันที่เศรษฐีตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตทุกอย่างรอบตัวเริ่มดูแตกต่างออกไปไม่ใช่เพราะบ้านหลังใหญ่ หรือทรัพย์สินที่หายไปแต่เพราะหัวใจของเขา และเด็กชายได้เติบโตไปพร้อมกันอย่างเงียบงามความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความสงสารค่อยๆกลายเป็นสายใยแห่งความรักที่แน่นแฟ้นขึ้นในทุกวัน ตอนแรกเด็กชายยังคงมีความกลัว และระแวงเขาไม่เคยเชื่อว่าความสุขจะอยู่กับเขาได้นานเพราะชีวิตก่อนหน้านั้นเต็มไปด้วยการสูญเสียและความโดดเดี่ยว แต่เศรษฐีไม่เคยเร่งไม่เคยบังคับเขาเพียงคอยอยู่ข้างๆด้วยความอ่อนโยนสอนให้เด็กกล้าหัวเราะเมื่อผิดพลาดกล้าเผชิญกับอดีต โดยไม่ต้องหลบตาและกล้าที่จะเชื่อในความรักอีกครั้ง ทุกเช้าเศรษฐีจะตื่นก่อนฟังเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งมาตามทางเดินไม้ก่อนที่เด็กจะโผล่มาทักพ่อ วันนี้ผมอยากไปช่วยปลูกต้นไม้ เสียงนั้นกลายเป็นความสุขเล็กๆที่ทำให้เขายิ้มได้ตั้งแต่เริ่มวันเขาสอนลูกชายขุดหลุมวางเมล็ดพันธุ์ลงในดินแล้วพูดเบาๆว่า ต้นไม้ก็เหมือนคนต้องค่อยๆดูแลมันทุกวันมันถึงจะเติบโตได้ เด็กพยักหน้าก่อนจะเงยหน้ามองเขาอย่างเข้าใจ ทั้งคู่ต่างรู้ โดยไม่ต้องพูดว่าไม่ได้หมายถึงต้นไม้เท่านั้น แต่ยังหมายถึงความผูกพันของพวกเขาด้วย ยามค่ำเศรษฐีมักจะอ่านนิทานให้เด็กฟังก่อนนอนเสียงของเขานุ่มนวลกว่าที่เคยเป็นน้ำเสียงที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งบัดนี้กลับแผ่วเบาอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักเด็กมักจะหลับไปพร้อมกับมือที่ยังจับเสื้อของเขาไว้แน่นราวกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไป ส่วนเศรษฐีก็มักนั่งมองใบหน้าเล็กๆนั้น ด้วยแววตาอ่อนโยนที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หลายครั้งที่คนในหมู่บ้านเห็นพวกเขาเดินเล่นด้วยกันในตลาด หรือหัวเราะอยู่ในทุ่งหญ้าผู้คนต่างพูดว่าเศรษฐีคนนี้เปลี่ยนไปจนแทบจะไม่ได้เขาไม่ใช่ชายผู้เย็นชาอีกต่อไป แต่เป็นพ่อที่อบอุ่นยิ้มง่าย และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาความสุขที่แท้จริงของเขาไม่ใช่เงินทอง แต่คือการได้ยินคำว่า พ่อครับจากปากของเด็กชายในทุกวัน คืนหนึ่งหลังฝนตกเด็กชายยื่นถ้วยโกโก้อุ่นๆให้เขาแล้วพูดว่า พ่อครับผมไม่กลัวฝนแล้ว เพราะผมรู้ว่าหลังฝนจะมีแสงแดดเสมอเศรษฐียิ้มน้ำตาคลอ โดยไม่รู้ตัวเขายกถ้วยขึ้นจิบเบาๆแล้วตอบกลับด้วยเสียงสั่น และพ่อก็ไม่กลัวความเงียบอีกต่อไป เพราะพ่อมีลูกอยู่ตรงนี้ ในช่วงเวลานั้นเขารู้ว่าความผูกพันของพวกเขาไม่ได้เกิดจากสายเลือดเท่านั้น แต่เกิดจากหัวใจที่เลือกจะรักกัน มันคือสายใยที่ค่อยๆถักทอ ขึ้นจากความเข้าใจการให้อภัย และการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาทั้งคู่ต่างเยียวยาแผลของอีกฝ่ายทีละน้อย เมื่อฤดูใหม่มาถึงท้องฟ้าแจ่มใสต้นไม้ที่พวกเขาปลูกด้วยกันเริ่มแตกใบอ่อนเด็กชายยิ้มอย่างภาคภูมิใจส่วนเศรษฐีก็วางมือบนศีรษะของลูกเบาๆแล้วพูดว่า มันกำลังเติบโตเหมือนเราสองคน เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องไปทั่วสวนเป็นเสียงแห่งความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากความผูกพันที่เติบโตขึ้นจากหัวใจสองดวงที่ครั้งหนึ่งเคยแตกสลาย แต่วันนี้กลับเต้นไปในจังหวะเดียวกันอย่างงดงาม